พบกันคือเก้าครับ อยู่ไรอยู่นาคือเก้า <laughs> พบกันกับสุขใจอิสานบ้านนานะครับ วันนี้จะมาหว่านแหนะครับ ส้มจนเรียบสู้แมววังปูนกรุ๊ปเคนียเด้อบัดสมสวัสดีแมววังปูนกรุ๊ปเคนีย ทางลือทางกรม ทางช่องจอมช่องสงามบัด ไงนี่ก็ <laughs> มาหว่านแหเด้อครับพี่น้องเด้อ หว่านแหกันลองดูนะครับ วันนี้หา กับข้าว นี่มาหว่านเองเลยนะครับ อยู่ที่ไร่ที่นาคือเก้าเนาะ ที่สวนของเรานะครับ เดี๋ยวจะลอง ดูครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้อาหาร ล่อสักหน่อย นานๆจะได้กลับมาครั้งหนึ่งนะครับ ลองหว่านแหดูนะครับ พบกัน โอ้ ตัวใหญ่ อยู่ฝั่งนู้นหมดแล้วมั้ง
อยู่ฝั่งกระท่อม
วันนี้ก็ให้มือกล้องพิเศษนะครับมา <laughs> ถือกล้องให้นะครับ
หวานอีกหวานหวานอาหารอีก
แล้วนะครับนี่ดู ลอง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 
ถ้าไม่ติดกิ่งไม้
ก็เป็นความสุขทางใจนะครับ ที่ได้มาทำโคกหนองนานะครับ ก็ได้แบบนี้แหละ โอ
แล้วไปแล้วนะครั้บ รอชมกันนะคะ
โอ้โอ้
ว่าจะติดกิ่งไม้หรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ติดกิ่งไม้ก็จะได้ปลาแน่นอนค่ะ
ติดแล้วติดแล้ว หลุดหรือเปล่า
ปลาบ่อนี้ ตัวใหญ่พอสมควร มีแต่ตัวใหญ่ๆได้ไหม ไหนดูสิโอ้ได้ปลาดุกด้วยนะคะ อะไรใหญ่จังเลยอ่ะหอยเหรอ <laughs> กะลามะพร้าวหรืออย่าง
หลุดเยอะ อู้ ปลาสลิด ตัวใหญ่หลุด นี่ ปลาสลิดครับ พัน ให้โตก่อน
ปล่อยปล่อยคืน
อืม ไม่ได้ไว้นานด้วยเนาะ
จ้ะ
แห
ปลาก็อ้วนนะ
อ้วนไม่ผอมหรอก
ปลาสลิด ก็ยังอยู่บ่อนี้เยอะเนาะ ไม่ได้ออกไปบ่ออื่น นี่นะคะได้ปลาดุกด้วย นี่ค่ะดุกอุยดุกอุย ว่ายังไงคะสนุกไหมเล่นน้ำเย็นไหม
โอ้
<laughs> แหหายเหรอ
แหหายปลาลากไปแล้วมั้ง
<laughs> จะได้
โอ้ว่าจะไม่เปียกเอ๊ะ
จะได้กินต้มปลาวะเนาะวันนี้นี่
นู่น เจอไม้อีกต่างหาก
นาน
เป็นเรื่องโอ้ เปียกก็เปียกไป
เปียกไปเปียกไป
เจอไม้เจอไม้ นู่นแตรโนเชื่อเนาะ
ไม้ตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเปล่า
โอ้หลุดหมดแล้วมั้งปลาอีก หลุดแล้วมั้ง โอ้ ถูกอยู่ แต่ไม่รู้ตอนเอาขึ้นมานี่มันหลุดหรือเปล่าแค่นั้น
ได้แค่ไหนก็กินแค่นั้นค่ะ <laughs> ต้มเดียวก็พอละสองสามตัว
เดี๋ยวเอา ปลาออก หลุดแล้ว
เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะคะวันนี้ก็ แดดออก แดดจ้าเลย
นี่
โอ้โหไม้ กิ่งมะม่วง
ว่ามัน ปลาไม่อยู่หรอก หลุดไปแล้วแหละ นี่ ไอ้ จอมมัน จอมจอม โอ้ โอ้โห
เออยังพอได้
โอเคได้แล้วต้มหนึ่ง
ยังพอได้อยู่นะคะขนาดว่าติดกิ่งไม้โอ้ยเดี๋ยวหลุดหรอกมาขึ้นมา
นี่ ไม่หลุดไม่หลุด นี่เลยครับ นี่แหละตลาดของเรา
ไงปลาดุกอุยนะคะ
โอ้ ดุกสองตัวแล้วเนาะ
ค่ะ เมื่อกี้ก็ได้ตัวหนึ่ง
ได้คู่
ก็ <laughs> ได้คู่หนึ่ง
อ๋อนี่
ปลานิลตัวใหญ่นี่ ไม่ติดมาเลยฉลาดมาก
อันนี้น่าจะตัวเล็กเพราะ
นี่
สองรอบแล้วเนาะ
นี่น่าจะนิลจิตรดาค่ะ ไม่ใช่นิลแปลงเพศ
ใช่ใช่อันนี้ปล่อยหลังปล่อยให้มัน
อืม นี่นี่โยนมา
มันออกลูกเอง
โยนมาทางนี้บ้าง บ่อนี้บ้าง
ก็กระจาย ทั่วบ่อแล้ว
มันมีทุกบ่อค่ะปลา จากที่ตกเบ็ดอยู่สวนเนาะตกเบ็ดประจำ ก็จะตกได้ทุกบ่อ
นี่ถ้าน้ำไม่ท่วมนี่
โอ้โหแน่นหนามากถ้าน้ำไม่ท่วม <laughs> ปลาเยอะ
เอาโอเค
ค่ะ
เอา
นี่ค่ะ
นี่ครับอู้ อู้อ้วนเนาะ
ใช่
อ้วนมากเลยอะ
ขนาดไม่ค่อยให้อาหารนะ ตัวใหญ่มากเลย
กินเรียบเลีย <laughs> แมววังปนครุกเนี่ยบาดบ้านมาสำล้อเฮ้ย ได้ต้มหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนภาษาก็ไม่ต้องถือสาเด้อครับเพราะว่าช่องนี้นะครับจะพูดหลายภาษาเพราะว่าคนฟังไม่ว่าจะเป็น ทาง พี่น้องทางแดน กัมพูชานะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ กับกัมพูชาเผื่อบางที
เขาเข้ามาดู
ทาง พี่น้องทางกัมพูชานะครับจะได้เข้ามาดูนะครับในการทำก็มีเอฟซี
มองไม่เห็น
อยู่เหมือนกันนะครับทางกัมพูชานะครับ นี่
ก็พอได้ต้มนะคะ
โอ้ไปตลาดนี่หลายตังค์นะครับ
<laughs> ค่ะโอเคค่ะ
ครับ บ๊ายบาย